สวัสดีค่ะ มีรถกระบะสภาพสวยๆมานำเสนอกันอีกแล้วนะคะ เป็นเครื่องยนต์ดีเซล 2.5 นะคะ D4D ด้วยนะคะ Toyota Hilux Sport Cruiser นะคะ 2.5 D4D เกียร์ออโต้คันนี้ปี 2003 ค่ะ ราคาโปรโมชั่นของเราอยู่ที่ 229,000 บาทเท่านั้นนะคะ ภายในนะคะก็จะเป็นเบาะหนังค่ะพวงมาลัย power กระจกปรับไฟฟ้า ระบบ central lock ค่ะ กว้างนั่งสบายมากๆเลยนะคะ ดาวน์ 30,000 บาทขึ้นไปค่ะ ผ่อนเดือนละ 6,000 บาทเท่านั้นนะคะ คันนี้ลูกค้าท่านไหนอยากจะซื้อเงินสดเล่มทะเบียนก็พร้อมโอนเลยนะคะ กว้างนั่งสบายค่ะ กระบะหลังนะคะ ดูสิคะนอนได้เลยค่ะ มีแอร์ตอนหลังด้วยนะคะ สภาพดีมากๆเลยนะคะสำหรับรถคันนี้ค่ะ น่าใช้มากๆเลยค่ะ เป็นรถเหมาะกับครอบครัวมากๆเลยนะคะ นั่งได้ 7-8 คนเลยค่ะ กว้างนั่งสบายค่ะ อย่างหนึ่งเป็นเครื่องยนต์ดีเซลด้วยนะคะ เครื่องยนต์ดีเซลประหยัดมากๆเลยนะคะ นี่ค่ะด้านหลัง มีแอร์ตอนบนด้วยนะคะ น่าใช้สุดๆเลยนะคะสำหรับรถคันนี้ค่ะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ออกรถไม่ยุ่งยากเลยนะคะ Toyota Hilux Sport Cruiser เครื่องยนต์ 2.5 D4D นะคะเกียร์ออโต้คันนี้ปี 2003 ค่ะ สนใจยังไง โทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ 092 5050858 ติดต่อแอมค่ะ